ลำไยเกรดพรีเมียมจำหน่ายหน้าสวนกิโลกรัมละ 100 บาท เป็นลำไยที่ผ่านมาตรฐาน GAP เนื้อหนาหนาตัดสด ตัดใหม่กรอบและหวานพอดียั่วๆแบบนี้ที่สำคัญไม่ใช้กำมะถันในการถนอมอาหาร คลิปนี้นะคะสวนเมเปิ้ลอยากแบ่งปันลำไยให้กับน้องนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ในเขตอำเภอไทรโยคทองผาภูมิ สังขบุรีศรีสวัสดิ์หรืออำเภออื่นๆที่เข้าถึงได้ยากในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการศึกษาค่ะสวนเมเปิ้ลนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันความอร่อยให้ไปถึงน้องๆที่อยู่ห่างไกลค่ะ ถ้าผอ.โรงเรียนหรืออาจารย์นะคะ ท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เนี่ยอยากจะแวะรับไปให้นักเรียนนะคะ หรือถ้าตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลอยากให้ทางสวนจัดส่งทางโรงเรียนก็สามารถติดต่อเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะคะ จะได้ประสานงานและจัดเตรียมลำไยให้ค่ะ และก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนสวนเมเปิ้ลทำให้สวนเมเปิ้ลเนี่ยได้มีกิจกรรมที่ดีแบ่งปันให้ชุมชนแบบนี้ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ฝากเพื่อนๆช่วยประชาสัมพันธ์ต่อให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สวนเมเปิ้ลด้วยค่ะ